สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำแกงกะทิหยวกกล้วยใส่ไก่จ้าหยวกกล้วยเนี่ยยายปุ่นเอามาจากนาเพราะว่าที่นาต้นกล้วยมันล้มตั้งสามต้นแน่ยายปุ่นเสียดายค่ะก็เลยเอามาแกงกินซะเลยตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังตำพริกหอมกระเทียมแล้วก็มีข่ามีตะไคร้แล้วก็มีขมิ้นด้วยตอนนี้ตัวเล็กก็มาตั้งน้ำอยู่เลยจ้าก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะแล้วต่อไปยายปุ่นก็มาหั่นไก่เลยจ้าไก่เนี่ยยายปุ่นซื้อมาจากไทยฟู้ดเพราะว่าวันนี้ยายปุ่นไปอำเภอมาเนาะแต่ตัวเล็กอะไม่ได้ไปเขาไปกันตั้งแต่เช้าตัวเล็กยังไม่ได้แต่งตัวเลยตัวเล็กก็เลยไม่ไปตอนนี้ยายปุ่นก็หั่นเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเครื่องที่เราตำมาใส่ในหม้อเลยแล้วก็ตามด้วยกะทิเราไม่มีลูกมะพร้าวอะค่ะก็เลยใช้กะทิกล่องแทนถ้าเป็นลูกมะพร้าวนะคะมันจะอร่อยกว่านี้อีกตัวเล็กว่ามันจะอร่อยกว่ากะทิกล่องนะยายปุ่นก็ใส่ไก่ลงไปแล้วเนาะและตอนนี้ยายปุ่นก็เอาหยวกกล้วยของเราใส่ลงไปแล้วล่ะค่ะตัวเล็กชอบกินเมนูที่มันเกี่ยวกับต้นกล้วยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวปลีผลกล้วยหยวกกล้วยแม้กระทั่งใบตองเนาะตัวเล็กก็ชอบกินหมดทั้งต้นนั่นแหละค่ะพูดถึงนะโดยเฉพาะหัวปลีนะตัวเล็กชอบกินมากๆเลยเอามาชุบแป้งทอดหรือไม่ก็ตำปนอร่อยที่สุดเลยค่ะตอนนี้แกงหยวกกล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวเล็กไม่ได้ถ่ายตอนปรุงให้ดูนะถ่ายแค่ตอนจบแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนต่อไปตัวเล็กจะไปทอดไก่ชุบเกล็ดขนมปังจ้ามีต้มแล้วก็ต้องมีทอดเนาะตัวเล็กก็หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เทแป้งทอดกรอบใส่ลงไปเลยปรุงรสก็ใส่ซอสฝาเขียวแล้วก็ตามด้วยรสดีแค่นั้นเองเสร็จแล้วตัวเล็กก็ใช้มือขยำขยำไปเลยจ้ามือเนี่ยตัวเล็กล้างสะอาดแล้วนะคะทุกคนตัวเล็กรู้สึกว่ามันจะแห้งๆไปตัวเล็กก็เลยไปเอาน้ำมาเติมนิดนึงค่ะพอให้มันเปียกๆนิดนึงเนาะแล้วตัวเล็กก็ขยำขยำมันอีกรอบตัวเล็กน่ะอ้วนลงพุงแล้วค่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะอยากลดพุงอยู่ค่ะแต่ทุกวันนี้ขี้เกียจแค่คิดว่าจะลดก็ยังเหนื่อยไว้รอเลยถ้าไม่มีพุงก็คงจะดีเนาะแต่ทำไงได้ล่ะทุกคนทุกวันนี้นะอายุเริ่มเยอะแล้วก็เลยลดยากนิดนึงระบบเผาผลาญมันไม่ค่อยดีเหมือนตอนสาวๆนะตอนสาวๆไปทำงานโรงงานน้ำหนักแค่สามสิบห้ากิโลกรัมเองแต่ตอนนี้เริ่มแก่แล้วก็อ้วนจ้ำม่ำไปเลยสิคะทุกคนวกมาที่กับข้าวกันต่อเนาะตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังเอาไก่ของเราชุบกับเกล็ดขนมปังนะเมนูนี้ก็ทำบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเด็กๆชอบตัวเล็กก็ว่ามันอร่อยดีเหมือนกันทำแค่นี้ก็พอนะคะก็กลัวจะกินไม่หมดเนาะก็เสียดายของตอนนี้ตัวเล็กก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บใส่จานไปเลยหน้าตามันก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็พร้อมเอาลงไปทอดแล้วล่ะค่ะทุกคนตัวเล็กก็ไปตั้งกระทะก่อนนะใส่น้ำมันลงไปค่ะในกระทะมันมีน้ำมันเนาะเสียงมันก็จะดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่นั่นแหละค่ะตอนนี้ตัวเล็กก็เขี่ยกระทะก่อนเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องติดกระทะเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไก่ของเราลงไปทอดเลยจ้าน้ำมันนี่ก็ร้อนดีจริงๆเลยค่ะทุกคนตัวเล็กก็ต้องพยายามเขี่ยแล้วก็พลิกบ่อยๆนะคะเพราะว่าตัวเล็กกลัวไก่มันไหม้ซะก่อนเพราะว่าไฟอ่ะค่อนข้างแรงอยู่นี่จ้ะหน้าตามันก็จะได้ประมาณนี้ก็เขี่ยพลิกไปพลิกมาอยู่นี่นั่นแหละค่ะให้มันสุกเสมอๆดูสิคะทุกคนสีสันนะมันเริ่มน่ากินขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งตัวเล็กก็มาเขี่ยมันอีกแล้วละค่ะก็กลัวมันจะไหม้ซะก่อน
วัน
ที่บ้านตัวเล็กวันนี้ก็ร้อนมากๆเลยค่ะ มันร้อนจนมันคันตัวเลยอะทำกับข้าวนี่ก็ต้องทำสู้แดดเลยนะคะ เพราะว่าแดดมันส่องเหมือนกัน บ้านตัวเล็กมันไม่มีห้องครัวเนาะ ก็เลยต้องทำตรงที่โล่งๆแบบนี้เลย เวลาฝนมันตกหนักๆมันก็สาดเข้ามาเหมือนกันนะคะ ถ้ามันไม่สาดก็ไม่เป็นไรอะเนาะ แต่ถ้ามันสาดเข้ามาก็คือเตาเตาอะไรก็คือเปียกหมดเลยค่ะทุกคน พูดไปพูดมาไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ กล้องก็มืดจนมองไม่เห็นไก่เลยอะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็พอพักผ่อนก่อนค่ะทุกคน พามาดูมะยมที่บ้านตัวเล็กค่ะ ลูกดกมากๆเลย มะยมนี่ก็ได้กินตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ พอผลมันร่วงมันก็ออกดอกใหม่ แล้วก็มีผลใหม่ขึ้นมาอีก ตัวเล็กเห็นผลมันดกมาก ตัวเล็กก็เลยถ่ายให้ดู ดูสิคะทุกคนท้องฟ้าหน้าบ้านตัวเล็กสวยงามมากๆเลย ส่วนน้องนาทีเลิกเรียนมาก็ไม่มีอะไรทำนั่งเล่นอยู่แต่กับหมา หมาสุดที่รักของเขาละค่ะเจ้าตุ๊กตุย ตัวนี้เนี่ยคือรักมากที่สุดแล้ว ดอกโมกค่ะทุกคนตอนกลางคืนคือมันหอมมากๆเลย ตัวเล็กก็ไม่รู้ว่ามันมีดอกนะคะ ตัวเล็กเพิ่งเห็น พอทำกับข้าวเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็พาลูกชายมาเดินเล่น พามาดูลุงใส่กุ้งจ้า ตัวเล็กอ่ะเรียกว่าลุงนะ ส่วนน้องนาทีอ่ะเรียกว่าตา ก็จะเรียกตามนก็แล้วกันเนาะ เรียกตามลูก นู่นจ้าทุกคน น้องนาทีก็เดินตามตามนใหญ่เลย ลุงเขาก็ร้องใส่ไปอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีกุ้งหรือเปล่า กุ้งนี้ก็คือกุ้งฝอยนะคะ ทุกคน เราก็ต้องเอาหัวอาหารใส่ไปในขวดโค้กก่อน แล้วก็ปักลงไปในน้ำแบบนั้นเลยค่ะ ขวดโค้กมันก็จะลอยอยู่แบบนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีกุ้งนะ กุ้งมันก็จะเข้าไปกินหัวอาหารที่เราใส่ แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้เนาะ แต่ก่อนนะตัวเล็กใส่ตัวเล็กได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เขาขุดสระใหม่ตัวเล็กยังไม่เคยใส่เลย เพราะว่าที่ดักกุ้งของตัวเล็กก็คือพังหมดแล้วล่ะค่ะ ก็เลยไม่ได้เอามาใส่เนาะ และน้ำมันก็ค่อนข้างลึกด้วยล่ะค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ กลัวมันไม่มี ส่วนน้องนาทีนะเอาหอยเชอรี่มาอวดแม่ นี่แหละค่ะทุกคนคือสิ่งที่น้องนาทีต้องการ ก็ได้หอยเชอรี่แล้วก็ไข่หอยเชอรี่ น้องนาทีบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน ชอบอะไรแปลกๆแบบนี้แหละค่ะลูกตัวเล็ก ก็ค่อนข้างแปลกเหมือนแม่มันเนาะสำหรับวันนี้ตัวเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย